วันนี้นะคะเราจะพาไปเที่ยวบาหลี คิดว่าหลาย ๆ คนคงไปเคยไปบาหลีเกือบทุกคนแล้วนะคะ ก็ก็เคยไปประมาณ สิบ ปีที่แล้ว ไม่ค่อยประทับใจเราก็เลยไม่ได้ไปอีกรอบ แต่รอบนี้ก็พิเศษหน่อย เพราะว่าเราไปกันแบบ Family นะคะ ซึ่งก็จะมีพ่อกับแม่ไปด้วยเหมือนกัน สมาชิกวันนี้
เก๊กวี่ What? What? ตัวเล็ก The house can move or not?
ทริปนี้นะคะ นอกจากเราสี่คนแล้วก็ยังมีพ่อแล้วก็แม่นะคะไปด้วย ซึ่งเขาจะบินจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็ส่วนพวกเราเนี่ยก็จะบินจากสิงคโปร์แล้วก็ไปเจอกันที่เดนปาซา airport นะคะที่บาหลีตามไปดูกันเลยนะคะ ตอนนี้ถึงเดนปาซา airport แล้วนะคะ เรามาดูกันว่าเราจะเจอพ่อกับแม่เราหรือเปล่านะคะ
สวัสดีครับสวัสดียายครับสวัสดียายครับ
อันนี้คือวิลล่าของเรานะคะ เป็นทั้งหมด สาม ห้องนะคะ ดูวิวดูวิว oh my god อันนั้นเป็นห้องที่หนึ่งตรงนู้นนะคะ แล้วก็ห้องที่สองนะคะ แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องที่เราอยู่
นี่ก็จะเป็นเตียง
เอาไว้
หวาน เฮ้ยตาลื่นไป ตาลื่นไปหลบนึ่ง
ช่วงเวลาแห่งความสุขก่อน Restaurant ชื่อร้าน ชื่อร้านว่า ดี วาย Cafe Vegan Vegetarian อันนี้คือบรรยากาศในร้านนะคะ เป็นชื่อร้านใช่ไหมคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บาหลีสวิงนะคะ คือเขาให้เลือกสองครั้ง มีฝั่งนู้นด้วย
โอ้ยนี่สูงมาก
ปล่อยมือปล่อยมือ
ปล่อยมือ
ปล่อยมือฮันน่า อ่า สวยมาก
Holy Water เมื่อกี้มาจากบ่ออันนี้นะคะ ไอ้ที่มันผุดๆอยู่ Amazing มาก น้ำใสมาก ตอนนี้นะคะ พาคนป่วยมาคลินิกตรง Ubud Town นะคะ นี่คือคนป่วยที่หนึ่ง อันนี้คนป่วยเหมือนกัน นี่นะคะ fusion food ที่บาหลีนะคะ อันนี้เป็น pork ribs rendang ข้าวหอมไข่ อันนี้เป็นมัตตบะแกงเขียวหวาน
So, so,
Seafood on the beach. Hello, Gabriel.
วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ และนี่คือโฉมหน้าผู้ป่วยของทริปนี้นะคะ เริ่มจากคนนี้ค่ะ ต่อมาคนนี้ แล้วก็พ่อแล้วก็แม่นะคะ ตอนนี้ทุกคนโอเคขึ้นแล้ว มาโอเควันกลับเลยพอดี ก็หวังว่าวิดีโอนี้คงจะดูกันเพลินๆสนุกๆนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหาร Japanese นะคะ เป็นร้านน่ารักมาก เป็นเหมือนแบบเป็นแคร่บนน้ำแล้วก็ในน้ำก็จะมีปลาเหมือนปลาคาร์ฟนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวธนาลอตกันต่อนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Oh, you take. You want a sauce now?
要不要
So come on lah, so little.
So many.
อืม
We call it Small Rock Temple or the Bolong Temple.
อืม
And then the Tanah Lot is uh, that side,
อ่าโอเค
the left side.